ตรวจไปแล้วเด้ มากันมาเลย ให้กูบอกมันบอก ตรวจ ไปซ่อมเห็นกูบ่ เห็นบ่ ซ่องกล้องครับ เอาส่งยังกับส่งให้ทันไหม
สกินเฮดบ่
เออเห็นเฮ็ดนั่นน่ะ
สกินเฮด
ส่งเห็นเฮ็ดส่งก็ตะกี้นะ ส่งข้างบนกับข้างล่างเท่ากันบ่คือบ่เท่ากัน
หล่นต้องหล่น
ส่งหล่นนะตะกี้นะ
สกินเฮด
ส่งหล่น อะไรจังมือหรอกคือตะกี้ทั้งเยอะ
โอ้ บ่รู้
พอเดียนไป บ่นะฮะ
บ่พอหรอบ่
บ่โอ้ย มันนั่นไหม มาตัดมันใช้คลิปมัน เอาเรื่องบอกต้นไหม มาอีกแล้วครับได้ผมยาวแน่บ่ได้ครับหมุนหวยพี่น้อง หมุนหวยคันหวยญาติญาติ มาหมองเก่าได้แล้วครับจำปีบาเบอร์ประพ้นขวาพี่น้อง โทรมาตั้งมื้อเช้าเพิ่นละว่า ของเจ้าตั้งคิว 10 โมงเช้าไปนะบัดนี้ตัวมีคิวบันไปหาหมอพี่น้องเอ้ย ว่า10 โมงเช้าไปนะคิวเจ้าไปนะสร้างว่า
สกินเฮด
มาให้ตรงเวลาเด้อพะนะหันบ่ตรงเวลาน่ะผู้อื่นสิเข้าบ่ก่อนพะนะครับนี่คือร้านตัดผมจำปีบาเบอร์พี่น้อง ตัดไว้หันไฟบ่ดับเด้อพี่น้องหันไฟดับก็หนีไปหนีมันแล้ว <laughs> ครับ ตัดไว้หันไฟบ่ดับไม่เกิน 10 นาที
ไฟดับตัดได้อยู่
อ๋อไฟดับก็ตัดได้พะนะแม่นบ่โอ้เอาครับโอ้
ว่าแต่บ่มืดบ่ค่ำ
อันนี้ก็ไตเรียนมาใหม่บ่ แม่นบ่
ทำไม
โอ้ครับไฟดับก็ตัดได้พะนะครับยกเลิกเขาบอกว่าเด้อครับไฟดับก็ตัดได้ นะครับแต่ว่าฝนตกมืดแห้งดีก็บ่ตัดแล้วนะครับย่านฟ้าเหลี่ยมเหมือนกันตัวนะครับ ร้านจำปีบาเบอร์บ้านพ้นขวาพี่น้อง พวกหมู่2ตำบลทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพี่น้อง
สกินเฮดเนาะ
เอาสกินเฮด แล้วก็ลงเทียก็ไปถอดหมวก ไล่สดถอดหมวกเว้าถ่ายคลิปพี่น้องลงเทียก็โอ้ยหัวงอกเฒ่าแห้งปะตอนนี้เพิ่นว่า นะครับ บางคนก็ว่าจะคือเฒ่าแต่พนะก็เฒ่าแล้วนะครับบัดนี้รูปโปรไฟล์คือจังรอแต่พนะก็เอารูปเล็กน้อยมาลงพี่น้องรูปเจ้าของนั่นล่ะ บางทีว่าบัดรูปโปรไฟล์คือจังผู้งามผู้รอแต่โอ้ยไปสิเป็นบ้าเอารูปกีฬามาลงเนาะ นะครับอ้าวก็หยอกกันด้วยพี่น้อง ร้านจำปีบาเบอร์บ้านพ้นขวาว นะครับกับบ้านเพื่อโพดนั่นแหละครับหมู่เดียวกัน นะครับอยู่ในความดูแลของ ในออกสื่อบ่นอนเนาะออกซะเนาะครับเนาะท่านผู้ใหญ่โดนาเพ่งนำคำ อนุญาตเด้อท่านผู้ใหญ่บ้านเลย กำลังจับไม้อยู่เพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้ สิไปลักเสียงไมค์จักมื้ออยู่
ไว้หน้าเขากล้องวะ
บ่อวยก็ได้บ่ไปหยังดอกนะครับ แต่ว่าอวยเป็นแน่ก็ดีเลยนะหมุนจักหน่อยกันนะมันบ่เห็นหน้ากล้องยังไงว่าหมุนไปนั่นเนี่ยครับ ทรง skinhead ครับเพิ่นว่าจะกิน skinhead ได้เนาะ
กินเฮียน
ครับทรง skinhead ทรงโล้นมาซั่น นะครับ ก็ มางวดก่อนนี่ก็คงสิเป็น พอเดือนไปเนาะ นะครับ ผมย่าเนี่ยบ่ได้พี่น้องหุนหวย บางทีไปถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube ลงต่างๆก็เกายกยกเงี้ยงงิกโอ้ยนะครับเพิ่นก็ว่ามีเหาบ่เพิ่นว่าพี่น้องบ่มีเหาดอก ผมงอกมันหลายมันก็เลยคัน ก็ว่ามันจะ2 เดือนต่อเทื่ออยู่เด้ล่ะพี่น้อง มันน่าสิคันเด้ <laughs> โอ้ยนะครับ2 เดือนสาเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยครับพี่น้อง บ่นัวหัวม่วนกัน ก็ได้ว่าโอ้ยเท่านี้ไปถ่ายไปตัดผมกับถ่ายคลิปนะครับคนมักม่วนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ทุกกลุ่มทุกหม่องนะครับขอบคุณทั้ง25กลุ่มเด้อนะครับ เมื่อคืนเนี่ยก็คุยอยู่ครับ ล่าสุดกลุ่มบ่ต้องหัวเรือเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยพี่น้อง นะครับส่วนอื่น นะคนก็บอกเป็น ข้อมูลไปแน่ครับสำหรับผู้ที่ นะครับผู้ใหญ่ใจบุญเด้อพี่น้องเด้อเพิ่น ก็มนุเคราะห์นะครับบริจาคโอนเงิน เข้าบัญชีคุณพ่อเมฆสายทองบ้านน้องมะเขือพี่น้องเอาผมยังสิบอกไม่ครับอันนี้คือเรื่องจริงพี่น้อง นะครับว่าเงินพี่น้องโอนมาได้ประโยชน์บ่เป็นเรื่องจริงบ่นะครับผมทำข่าวทำคลิปในเรื่องจริงครับเรื่องจริง แนวมวลก็มีแนวจริงก็มีพี่น้องทุกอย่างตรวจสอบได้พี่น้องทุกอย่างตรวจสอบได้นะครับ ตรวจสอบบ่ได้ผมบ่ เอาชีวิตห่างๆที่ผมไปเขาไปเสี่ยงไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจังบอกกันนะพี่น้องเนาะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆคน นะครับ วันนี้ได้หลายมื้อละมั้งคือ ไม่ใช่มึงนะครับผมบ่หูยักว่าบัญชีบ่เป็นผม เพราะบัญชีก็อยู่น้ำเพิ่นพี่น้องบ่ทานซื้อขอบคุณหลายๆก็แล้วกันจังว่ากันใหม่แล้วก็คุณพ่อเมฆสายทองเอามะเขือครับ ปัจจุบันเลขที่4หมู่10ผมจำบ่ผิด ครับว่างก็จังสิไปมึงเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ ในหน้าที่ สื่อกลางนะครับสื่อกลางเป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้อง นะครับตัวไป หมู่แม่ค้าในสุวรรณภูมิถาก่อนเด้อพี่น้องไปให้ซีหามองแล้วละ ครับเดี๋ยวไปฮับหลานได้จังหวะก็สิแวะไปไทยให้ดอกนะครับบริการฟรีพี่น้องบริการฟรี บ่เสียค่าใช้จ่ายจักบาทพี่น้องบาทเดียวก็บ่เสียน้ำมาไปกินเองดอก แต่ว่าหันอยู่รถเมือดก็ขอกินแหน่นั่นดอก ส่วนมากสิบ่ได้ขอดอกครับเพราะว่าในว่าเราฟรีฟรีบ้านพี่น้องเอา ขอบคุณหลายๆนะเอาแล้วเราบ่นี่
บ่พันแล้ว
หัวอีกจักหน่อยนี่แม่โอ้ยว่าก็ได้เถอะเว้ย กำลังว่าม่วนไหมครับขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน
บ่แล้วไง
ครับ ก็เดี๋ยวว่าโอ้ยคือจีไล่แต่ก็จีไล่เด้คนบ่งามเนาะพี่น้อง แต่เป็นบ่าวรออยู่เด้อนะครับพี่น้อง แต่เป็นบ่าวเป็นหนุ่มโอ้ยว่ามันกระดอแล้วเว้ย <laughs> ว่าเป็นผู้หนึ่งแหละครับจะเป็นบ่าวนี่ เฒ่ามากก็ธรรมดาแล้ว นะครับเฒ่าบ่ทันแล้วเด้อพี่น้องสิเฒ่าอีกอยู่ นะครับตอนนี้ก็ได้ แล้วล่ะ เดือนตุลาเนี่ยแหละพี่น้อง55 ปี นะครับเป็นยังบุญยังคุณก็จะได้รับขึ้น ผู้สูงอายุน้ำผลอยู่บ่นะครับมีดอกคือบางช่วง ไม่ว่าย่ำตัวเราเพื่อพระจิยกเลิกซะบุนี่ นะครับเดี๋ยวจะอีก5 ปีกว่าจังสิรับผู้สูงอายุพี่น้องเอาสิรออยู่พุ่นละ นะครับ ฮอดยามเจ้าของก็จะว่ายกเลิกมาตรการสิว่าอีก <laughs> บ่หยอกกันพี่น้องบ่โน้หัวมวนนี่คือมาตัดผมพี่น้องอยู่ร้านจำปีบาเบอร์บ้านโพนขวาว ทิศตะวันออกบ้านผือโปรดนะครับขึ้น อยู่ในความดูแลของท่านผู้ใหญ่หนูนาเพชรทองคำ นะครับอนุญาตเด้อท่านผู้ใหญ่ออกสื่อ ทั้งโลกโซเชียลพี่น้องบ่ไปหลายดอกไปประมาณจัก ทั่วประเทศพี่น้อง26กลุ่ม ครับ26กลุ่ม กลุ่มวัดพดุงปริยัติกลับไปเด้อ26กลุ่มนะครับ หลายกลุ่มไปเมื่อพี่น้องขอบคุณหลายๆ ผู้ที่มาตัดช่วงนี้ก็โทรมาก่อนเด้อครับกรุณาจองคิวล่วงหน้าก่อนพะนะ
อยู่นะครับมื้อนี้
โอ้
สองมื้อ
มื้อนี้ก็มื้ออื่นพี่น้องเพิ่นว่าเป็นอยู่ตั้งแต่แจ้งขึ้นนะครับ
ฮอดวันอังคาร
ฮอดวันอังคารนะครับมื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วัน พฤหัส
มื้อนี้วันพฤหัสพี่น้องคลิปมื้อนี้อัดวันพฤหัสบดีที่20 10เนาะ แม่นบ่ ครับ20เนาะแม่นบ่ พฤหัสบดีที่20สิงหาพี่น้องอาทิตย์มื้อนี้นะครับคลิปนี้สามารถอยู่ได้ประมาณ5 ปี นะครับทุกช่องทุกกลุ่มพี่น้องผมลิงสัญญาณไปเบิดทั่วประเทศพี่น้องทั่วประเทศไปฮอดกลุ่มลุงพลเด้อบ้านกกอก นะครับ
ลุงพล
ผมลิงสัญญาณไปเบิด27กลุ่มพี่น้องโทษนะครับฮอดกลุ่มตำรวจทางหลวงร้อยเอ็ด นะครับสารวัตรเนี่ยมันใจดี เพิ่นว่าผ่านมามามาสิแล่นออกก้อนไหนเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายเด้อท่าน นะครับผมไปกูมองกูแย่ กูแจกูแย่กูมุมนะครับไปเนี่ยเมิดพี่น้อง มีสองอย่างบ่กินครับหนึ่งบักอีหุ้มสองครับโทษกับหม่ำพี่น้องผมบ่กินมันนะผมกินหมดกูแนว เนี่ยว่าบักอีหุ้มเนี่ยน่าเกลียดนะครับคุณอีหุ้มซะไป นะครับมิตรนั้นมันกินมากูแนวนะครับ ไปได้กูมอง วันก็ขอบคุณแม่ค้าทาง สุวรรณภูมิเนาะอันตลาดคลองถมอยู่ โลตัสสุวรรณภูมิพี่น้องเอ้ยซื้อของนี่บ่ผิดระเบียบเนาะ มันก็ถามผมมันเจ้าบ้าน ไปถ่ายรูปลงคลิปอยู่วัดบ้านอ้น หลังโรบินสันร้อยเอ็ดแม่นแม่นครับว่าซั่น แต่ก็เฮ็ดดีแต่พะนะ ก็จะละก็เฮ็ดไปแต่ละนะครับพี่น้องถ้าบ้านไหนผมก็บ่ฮู้หรอกครับ ว่าจะไปบ่บ้านมันด่วนพะนะพระมาเพิ่นด่วนน่ะสีสว่างเพิ่นซ้ายครับผมมาผมบ่ได้ไปผมไป ถ่ายคลิปอยู่สายทั้งโคกนี่นะครับทั้งบ้าน ไปหน่อยบ้านหยังอยู่หมู่บ้านนะครับ นะครับ ผู้ที่ไปถ่ายแล้วยังบ่ทันลงให้พี่น้องรอตามคิวเด้อนะครับรอตามคิวนะครับ กดติดตามกด กระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเลยพี่น้อง อย่าลืมได้วันที่ เท่าไหร่ก็10วันที่1กันยายนเนาะบ่ครับ1กันยาพี่น้องที่เว้าสู่ฟังอีกเด้อก่อนนั้นที่หามื้อพี่น้อง ก่อน1กันยาเว้าฟัง3-4มื้อนี่ล่ะพี่น้อง พวกเขาไปเมืองกับหมาอยู่แล้วพี่น้องครับ88ว่าหันพี่น้องบอกสู่กันฟัง ผู้ถือก็ดีใจครับ ผู้ถือก็ดีใจผู้บ่ถือก็ดีใจไม่ได้เสียเงินหลาย ผมเน้นบอกสู่กันฟังพี่น้องไม่ได้บอกเรียกเด้อ ฮอด10วันที่29 30วันที่1ก็เดี๋ยวบอกสู่ฟังอีก เว้าสู่กันฟังพี่น้องนะ มากันไป เดี๋ยวนี้ นะครับอยู่ ในเขตอันนี้ผมอยู่พื้นที่ตำบลทุ่งศรีเมืองครับสุวรรณภูมินะครับ ตูดไปประมาณไม่ถึง กิโลครับก็จะอยู่เขตอำเภอโพนทรายนะครับเดี๋ยวนี้ อีฟ้าไหลรวยรวยอยู่พี่น้อง ฝนจะตกบ่เนี่ยผมบ่ยืนยันนะครับ แต่แม่นสมัยก่อนตาดึก ตาปูตาปูปานนี้ตกแล้วพี่น้องสมัยนี้ไหลมากเทียก็ไหลหนี นะครับขี้ฟ้าก็พัฒนาไปนำเวลาไปนำกาลเวลาคือกัน นะครับสมัยก่อนนั่นอ้นต้นอ้นต้นมาโอ้ย อยู่กับตาพี่น้องกับตากับตาเขาไปตั้งอยู่กลางไร่นา <laughs> สมัยก่อนดำหน้ากับตาเขาไปตั้งอยู่กลางไร่นาพี่น้องบ่อย่างที่ขึ้นสมัยนี้อยู่เฮียนเขากองเต็มที่พี่น้อง ขอบคุณ พี่น้องสุผู้สุคนขอบคุณช่าง จำปีบาเบอร์พี่น้อง ไอ้ล่ะโอ้ยไปจากมึงเจ้าของแน่เถอะ โอ้ยไปมึงเจ้าของแน่โอ้ยไปเอออยากเห็นเจ้าของนี่เดินโอ้ย <laughs> พวกเขาเต็มไหม นี่นะครับทรงผมแบบนี้ละ หลังบ้านก็ว่าเจ้าบวชจริงไหมบอกกันว่าโอ้ยเห็นหัวโล้นเนี่ยว่าตะกันบวชเว้ย นะครับ คือผมโล้นนี่ผมมาว่ามัน สว่างสว่างดี นะครับ แต่ว่าสว่างดีมันบ่ขั้นไหม นะครับ ไปมึงไงมึงไปพอ10 นาทีไป ก็ไป
พอมัน
นะ
นั่นพ่อมันเหลือ8 นาที
อะไรจะมาครับ
นั่นคนหมด
ครับ เอา10 กว่านาทีก็ได้บ่เป็นไม่อย่าง30บ่ บางครั้งก็ นั่นครับอันนี้คือขั้นตอน ก็จีแล้วพี่น้อง ไอ้พ่อล่องมองแม่ค้าก็ตกใจไปนะว่าแต่เป็นหลวงพ่อบ่คงเพ <laughs> นะครับ โอ้เรื่องแม่ค้าอยู่สุวรรณเมื่อวานครับแม่ค้าขอบคุณทั้งด้านกลุ่มแม่ค้าสุวรรณภูมิทั้ง4กลุ่มเด้อพี่น้อง นะครับ หลายคนก็หูจักผมหลายคนก็แนมหน้าผม <laughs> ผู้ละคนก็ว่าผู้ละคนเพิ่นก็สิกระซ่ากันพี่น้องผมสอฟังมึง ไอ้แม่นผู้บอกไป ปากเปียๆอยู่ว่ามันว่า <laughs> มันคิดข้างกันพี่น้องเมื่อก่อนอยู่ ไอ้ร้านโทษนะครับร้านขายรองเท้ามันคิดข้างกันมันเห็นผมเนาะไอ้แม่นผู้บอกเปียๆอยู่นะ <laughs> ผมก็ทำท่าบ่เห็นเด้ นั่งมองก็ถามอีดีครับมันเจ้าบ่ในโทรศัพท์อะไรกับผมนี่แหละครับไอ้ปากเปียๆบ่เปียๆอยู่มาจันดอก ขอบคุณหลายพี่น้อง โอ้มีแห้งยาวๆครับ นี่ ตัดหมวดก้อนนั่น เพิ่นว่ามันบ่แม่นทรงเจ้าดอกว่านะทรงเจ้าต้องล้นมาว่าซั่นเอาล้นก็ล้นว่าซั่นนะครับ แต่คนบางมวลพี่น้อง <coughs> เอาฮอดไสแล้วล่ะบ่หั่นนะครับบ่ไปหลายหม่องหลายแง่หลายแง่หลายมุม นะครับบางครั้งก็อาจสิเว้าหยอกเว้าเล่นเด้อนะครับอย่าถือสมถือสา แต่เรื่องจริงหลายแต่เรื่องจริงพี่น้องหลายแต่เรื่องจริง นะครับ หลายแต่เรื่องผมบอกจริง มาขายหน่อย เยี่ยมนะครับนี่คือร้านจำปีบาเบอร์บ้านโพนขวาว เรียกว่าสังกัดหมู่ที่2มันพืชโพด ตำบลทุ่งศรีเมืองนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ผมอยู่อำเภอโพนทรายครับพี่น้องมาตัดผมอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับเป็นร้านประจำ เป็นช่างประจำพี่น้อง นี่เพิ่นตัดถือใจผมว่องไวบ่ตัดโดน แต่ว่าให้มันนวดคอจักหน่อยมันแถมมันดีวะครับ
หมด
นะครับบีบตุ๊กตุ๊กตุ๊กจักหน่อยแหมนะครับ คนก็บีบนวดนวดก็ไม่แห้งเลยพี่น้อง เคยไปตัดผมอยู่ในสุวรรณคือกันนั่นร้านเพิ่นนวดให้ได้ว่าเอาจังซี่ได้บ่ต้องตัดนวดอย่างเดียวเอาจังไหนเพิ่นว่าบ่ได้มันต้องตัดไปนำจังนวดมันจังซ้ำนี้ล่ะเพิ่นว่า อยากให้นวดเป็นชั่วโมงหานวดเป็นชั่วโมงไปร้านนวดเด้อเพิ่นว่าไปอีกว่าโอ๊ยบอกกันไปเพิ่นนะครับ เอาคิวน้ำบอกน้ำเจ้าเลยเด้อเจ้า คิว อันยาวบ่คิว จังน้อยนี่จังน้อยนี่ครับ เจ้าไปอย่างนี้จังที ว่าเราเนี่ยมันขั้นหล่นไหม
อัน
มันขึ้นในขั้นยาวจะเอาบักเนี่ยว่าบักอีกแล้วเนาะเอาบักโอ้ยว่าบักละบักหูดซะเนาะ บักหูดมาอันถูแค่นี้เพื่อไม่แห้งเนี่ย หูดเนี่ยว่าบักอีกละ บักหูดมาถูเอาเนี่ยอีกแล้วบ่ <laughs> นะครับ มาถูพ่อมันบักขั้น แต่ว่าสันใส่ยาสระผมลังยี่ห้อกับขั้นเด้ แต่บ่ได้เกิดเอิ้นว่า อาชีโค้ยหัวไหม ชีโค้ยหัว เอาหมื้อนี้หมู่ผู้ใหญ่บ้านบ่มีกิจกรรมหยังบ่ อยู่บ้านเฮาแหม
บ่
บ่มีเห็นบ่ เคยเห็นเห็นฮะ
บ่มีนะ อิหยังกิจกรรมอิหยัง
อยากมีกิจกรรมในหมู่บ้านบ่นั่นน่ะก็เห็นมันแต่งตัวให้สุดสีงามๆหล่อๆ
ก็ว่า เปิดแตะไมค์เปิดแตะ หัวใจเข้าเปรี้ยวอยู่นี่เพราะว่าอากาศนี่ล่ะห้องมัน
ที่เห็นบ่เห็น เห็นผู้ใหญ่บ้านใส่เสื้อกางในเด้หันจริงนี่ดี
ไปประชุม
เพิ่นไปประชุมเมืองบ่ เห็นแต่งตัวใส่เสื้อสีฟ้า อันนี้จริงนี่ดี ทางว่ามีอัน ยาขาบ่ให้หนวดเกิดนะ ก็ถามทางอยู่ในสุวรรณอยู่ เพิ่นก็บ่หยอกตัวก็บ่หยอกเฮ็ดจังได๋เนาะสร้างเฮ็ดจังได๋จังหนวดสิบ่เกิดเพิ่นว่า มันก็ว่ามีสองกรณีไปนะ กรณีหนึ่งโกนมือกรณีสองเอาหัวทิ่ม <laughs> โนหยอกกันพี่น้อง
แผล
สิวโยกบีบมันว่าไปยังขอโลก็บีบแต่โคตรเป็นไปได้ ก็ชอบบีบไหมมันเลย
คิวบ่
เดี๋ยวนะแถมจุดยังนะ นวดแบบยังบ่วะ มาแล้วบ่จุด
มาแล้ว
พี่น้องตอนนี้ฝนต้องสิตกเด้อ เนี่ยว่าแนวว่ามันไลฟ์สดเนาะ
ยูทูบบ่
ไม่ถูก เขา บ่ทันอนุญาต บ่ทันอนุญาตไลฟ์สดได้
บล็อก
เดี๋ยว
เป็นบล็อก
ฮะ
เป็นบล็อกของพยาน
บ่เฮาบ่ทันผ่านเกณฑ์ อะไรบ่ได้ บ่ทันผ่านเกณฑ์ ครับ
หนวดบ่
ฮะจังน้อยนะดิดเดียวเดียวเดียว ครับ นวดน้อยๆคือดักข้าวเดียวโอ้เดี๋ยวแถมเนาะทุกอย่างต้องมีแถมเนี่ยครับ ตั้งแต่ไปซื้อปลาแดกเมื่อวานนะครับว่าแม่ค้ายังว่าจะแถมว่าจักบ่วงมาได้บ่พะนะ ธรรมดาเพิ่นก็ทำท่าเอาช้อนจุ่มปลาแดกก็ซื้อแล้วก็ตักมาใส่เดี๋ยวบ่เห็นแถมเดียวเพิ่นว่า แต่ความจริงก็ตัวเก่านั่นล่ะ แม่ค้าขายปลาแดกบ้าน ยังก็เลยบ้านน้องโขงก็ไปไหมบ้านยังก็
บ้านไหน ทางบ้านไหนก่อน
ขึ้นไปบ้านน้องโขงซื้อไปบ้านยังก็
น้องโป่ง
ซื้อไปเลยไหม ยังว่าท่านหอดบ้านไอ้ อันน้องสิมเด้อันนั้นก็
บ้านไหนมูล
หนองพันมูลครับแม่ค้าหนองพันมูล นะครับไปซื้อปลาแดกเพิ่นเมื่อวานนี่ขอแถมเพิ่น แถมจักซ้อนให้แม่ค้าตัวเยี่ยงหน้านี้ครับเพิ่นก็เอาซ้อนไปจุ่มปั๊บแล้วถามมาได้ใส่ปั๊บก็แถมเดียวตอนนั้น โอ้ยตัวกันนะเว้ย ครับบ่หยอกกันซื่อๆเพิ่นแถมไปดอกครับ เดี๋ยวไป
เดี๋ยว
โอ้ย เงินแม่โอ้นี่ครับขนาดไปจังไรใส่กล่องโอ้ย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 จังไรกันนะโอ้ยไป โอ้ยโอ้ยตัวไปตัวไหนเนี่ย โอ้ยไปอ่ะนี่ครับ จำปีบาเบอร์พี่น้อง บ้านพ้นขวาว ก็ขึ้นหมู่สองกับบ้านผู้โพดละ อาจจะเห็นบ่เด่น เห็นได้บ่ผู้ตาย <laughs> จำปีบาเบอร์อยู่บ้านพ้นขวาวหมู่ที่สองกับบ้านผู้โพดพ้นขวาวนะครับหมู่เดียวกันเด้อ พี่น้องขอบคุณหลายๆมื้อนี้อยู่มันมื้อแม่นบ่มื้อนี้วันหนังวันพฤหัสวันศุกร์นะครับอยู่หรือนะครับ
ครับอยู่เบิดมื้อ มื้อนี้อาทิตย์ฮอด
ครับหันบ่แน่ใจก็โทรมาหาเพิ่นโทรมาได้ครับโทรเข้าไปหาผมโทรผมมาได้ครับลิงก์ในสัญญาณต่างๆพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณ
วันอังคารพู้นล่ะ
พี่น้องทุกผู้ทุกคนจำปีบาเบอร์นะครับตัดผมว่องไวครับบริการ แถมคิ้ว แล้วก็นวดให้ฟรีครับ2 วินาทีพี่น้องขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับผม นะโอเค ไป ใช่ป่ะดึกหนึ่งสองสาม